ตัวข้อยนี่เป็นหมอลำ ตัวข้อยนี่เป็นหมอลำ พอค่ำลงมาก็เขียนตาขีดคิ้ว ทั้งสีสิ่ว สีเขียวสีดำ ทั้งสีสิ่ว สีเขียวสีดำ แป้งข้อยทาประจำ คือแป้งสิงคโปร์ เครื่องแต่งตัวราคาบ่พอพัน หาเอาลูกหมากยันนำขอบกฐินวัดป่า ไปลำไสละมีแต่คนเอิ้นด่า ไปลำไสก็มีแต่คนเอิ้นด่า เหลียวเบิ่งเสียงพ่อกำกา ก็อยากมาลำนำเพิ่น บางเอิ้นบอกให้ไปรับจ้างดำนา ไปเลื่อยไม้ขุดสา มึงจั่งสิได้เงิน อันตัวข้อยก็เพียงลำหาเงิน ตัวข้อยก็เพียงลำหาเงิน อดสาฟังไปเกินสามเสียงผมดี ขอวอนไหว้อ้ายชายเอื้อยพี่ ขอวอนไหว้อ้ายชายเอื้อยพี่ เสียงผมเป็นจั่งซี้ จั่งซี้ เสียงผมนี่บ่นัว บอกแล้วตัวเจ้าภาพใหญ่ศรัทธา บอกแล้วตัวเจ้าภาพใหญ่ศรัทธา อย่าสิเอาหมูมา ให้พวกหมอลำกิน มันคอแห้ง